พี่เลี้ยงลงจากห้านทันที
พาพี่น้องมาเบิ่ง
เมื่อเวลาพร้อม
คนจุดบั้งไฟครับอยู่อำเภอวังสามหมอ
ครับคือทางเรดาร์เพิ่นกาแนะนำกติกาเป็นกติกาสากลทุกสนามเป็นสนามใหญ่สนามมืออาชีพนะครับบ้านเฮาก็ค่อยปรับในเรื่องของ
บั้งไฟล้าน เพิ่งมาครับ จากคนจุดไปจากบังแล้วบ่
กฎกติกาไปนำ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ
นะครับ เมื่อเป็นสนามใหญ่สนามที่เป็นสนามสากล เขาก็สิใช้กติกานี่แหละครับเป็นหลักนะครับเป็นหลัก บั้งไฟที่ขึ้นห้านอยู่ในขณะนี้คือบั้งไฟของดีซีภาคบั้งไฟแสนเจ้าภาพของดีซีภาคโดยการนำของคุณกฤษฐาเรากับทีมงานของดีซีภาคเป็นเจ้าภาพ มอบความไว้วางใจให้กับลูกแก้วอีสาน ทำหน้าที่สรรสร้างผลงานดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ทอใดยังบ่ฮู้ ขึ้นอยู่กับชะตาฟ้าลิขิต ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำไหน บางที่ก็บ่คือ ขึ้นเอาไว้หลายๆสุดท้ายได้หน่อยๆแล้วแต่บุญแต่กรรม
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
แล้วแต่สิได้
มื้อนี้มื้อจุดครับ
ขึ้นเอาเอง
ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้วครับเพิ่นจุดไปหลายบังแล้วแต่ว่าก็ของหัวตะมา
ครับตอนนี้ กำลังสิพร้อมนะครับ
พาพี่น้องมาเบิ่ง
คณะกรรมการประจำฐานจุดยังชูธงแดง บอกว่ายังบ่พร้อม ให้เหลียวซ้ายมองขวาหันหน้าหันหลังเบิ่งว่าคนรอบข้างอยู่ใกล้อยู่ไกล
นะครับ
ถ้าอยู่ไกลพร้อมยกธงเขียวทันที
บอกกับเมฆนะ
ที่ให้สัญญาณ
บอกกับเมฆให้มันหูเรื่องบ่
ตอนนี้ขีฟ้าผู้ได้อธิษฐานได้เชื่อมจิตได้เชื่อมจิตไปหาก้อนเมฆให้ลอยออกไป
นี่ครับ กำลังเตรียมจุดครับผม
กำลังดังนี่เชื่อมจิตกันเลย บ่ แม่นครับบังไฟคือบางที่เขาก็เสียดายแต่ทัศนวิสัยบ่เอื้ออำนวยก็จำเป็นนะครับ
อันนี้บังไฟล้านมั้งครับ
จำเป็นเสียดาย
พี่เลี้ยง กำลังสอดต่อสายไฟนะครับ กง ลงกลาม
แม่น
ธ
บังไฟล้านบ่ครับนี่
รณี
บังไฟแสนแม่นบ่
ช่วยบังไฟ
บังไฟล้านเพิ่นจุดแล้วบ่
บังนี้
ข้างใน
ที่ลีที่เธ
เพิ่นบ่ทันจุด
โอ้
ใช่อันใหญ่บางใหญ่นะใหญ่
อ
ครับครับ
ใหญ่กว่าหมู่
โอ้นี่บังไฟแสนบ่
สาวอ่อนวัวลงไป
สาธุสา
บังไฟแสนครับ
ครับขอให้บังไฟ คนพร้อม บังไฟพร้อม ลงจากห้าง ขอให้ ของดี สีภาค จงโชคดี
นะครับ
3 2 1ไปไป
โอ้ย
มาการพลูกแก้วหยุดนะลูกหยุดนะหยุดนะพ่อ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 
ปาดเที่ยงที่ลี่พี่น้อง โอ้ ขึ้นงามคักแท้วะ
นี่ละ
ลิบเลย หายเลย
บอบะ นี่แหละคือลูกแก้วอีสาน
ฮะ โอ้ขึ้นงามคักเนาะ เห็นเจ้าว่ะ เออเที่ยงที่ลี่เลยไหม
บางคนนั่น
ใส่บัว
ลูกแก้วเขมร
ปาด
ล่างแบบ
ไปละ
เฝ้าๆนะครับ
คือบางก้อนแนว
หารอลุ้นความโชคของหมาน
หายเลย <laughs> อยู่แก่ไรบ่ล่ะ
ว่าจะออกมาในรูปลักษณ์แบบใดนะครับ
ขึ้นงามคักหายวะ
ว่าราคาซื้อเนาะ
เที่ยงที่ลี่ไหม
เห็นบ่นักมวย
บ้า
กันมานํ
ทางจวดเที่ยเดียวเลยไหม
ตัวนึงตีดีตัวนึงตีบ่ดีเนาะ
ว่าแต่เพิ่นสิบ่หมุน
ข้าเจ้าคักจะได้นอนนี่เนาะ
บางตอนครูเดิน บางเราเขามาต่อราคาซื้อ
บางละคูณละยุ่มซ้ายยุ่มขวา
เจ้ พ้นจุดจักบังแล้วนี่ผมหัวตะมาน
รอลุ้นกันนะครับเขาหลัง
บางที่หาที่หก
ว่า
เมฆนะครับ บ่ทราบว่า
บอดบางที่เจ้าเดียวกัน
กันมันขาดการติดต่อนะครับบ่ทราบว่าจะเป็นแนวใดนะครับ
อันนี้บังไฟแสนบ่ครับนี่
ครับพี่น้องเจ้าของบังไฟครับสังเกตละบังไฟที่ขึ้นเลยครับขึ้นหลัง
เอา ไปใช้ล่ะ ว่ามันย่อนไปทางพุ่น
พี่น้องเบิ่งเลยนะ
คนมีหมมีลมกลางอยู่บ่ฮะ บ่มีเห็นบ่บังไฟใหญ่บ่มีเห็นบ่
ครับเบิ่งทิศทางการตกมันสิหนีโอมาบ่
<laughs> กลางบ่อยู่เนาะ ใหญ่
บอกนะครับอยู่ตรงๆเขานี่แหละ
โอ้อยู่แก่ไดเนาะบ้าน หมดเข้าชีฟ้ามิดจัดเลย
อดใจรอ
กันมันมาใกล้เฮาก็ต้องเห็นแหละยามมันลง
บ่เห็นข้อเห็นทางเลย
แต่มันลงสิลงมาใกล้เฮามันต้องเห็น กันลงเงินบ่เนี่ย
นี่เอาตาม กลุ่มควันนี่แหละ
ย่านมันลงใส่เฮียนคนนั่นแหล้ว
ขอให้โชคให้มานะครับ
มันอวยมันอวยขึ้นทางพุ่น
100ผ่านไป
มันล่มมันก็ไปน้ำล่มมาละครับ
อย่าออกมาง่ายเด้อ
ไปน้ำล่ม
ออกมาตอนนี้ก็โตไปตัวมันนะครับ
บ่ทันได้เห็นมันบ่นี่บ่ทันมีผู้เห็นบ่นี่
มันต้องแก้ไหม
กล้องจับบ่ได้เลย
เรียกกำลังมือมันลงมาจากฟ้า มาตั้งตอน
เที่ยงขึ้นนี่เนาะ สั้นทีรี่เลยเว้ย
เก่งบ่พอต้องมาน้ำนะครับ
บ่มีเอียงเลย อวยขึ้นเนาะ
ช้าเนี่ยละเบียบลงนี่เลย
พระเจ้าเฮ็ดไปทางพุ่นนี่มันอวยขึ้น
ทางตาเปล่ากะ แบ่งกันคนละจุด อาจารย์สร้างก็ช่วยกันน้ำพี่น้อง
บ่แม่นโอ้บ่แม่นเว้ย บ่แม่นอันนั้น
ผู้จุดมันอยากได้หา500
ฮะ โอ้สิแก่ได้เนาะบัดนี้อีพ่ออีแม่
150ผ่านไป
150วิติ โอ้
บางนี้หวังว่าจะลุดฟ้าดำนี่แหละครับ
แม่นหยังขนาดนั้นบ่แม่น
ไปบ่ไกลนะครับ เพราะว่า เบิ่งข้อเบิ่งข้างแล้วบ่เห็นออกนอก
แวบๆแม่นลมพัดอิหยังมา
ทุ่งแดงไว้เนาะดาหลังไหนเป้าไปโลด
คันหายนี่เฮ็ดจังไดนี่
เจ้า
ฮะ
เจ้ากันเลย
ติ
ขี่ฟ้านี่ก็มึนบ่คอยนะครับ
เอาบ่มีคะแนนให้เลยบ่นี่
ผู้เล่นกระจาวกันเลย
โอ
ว้าวไฟก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่
้ กล้องจับบ่ได้นี่บ่
อยู่เงื่อนแต่บุ
เรดาร์ก็จับบ่ได้นี่ มันเขาได้ยังว่าเขาเบิ่งอยู่
ออกมาแล้วขั้นเขียว
โอ้ ขึ้นคักขึ้นแน่
โผล่มาหาทุ่มก็ได้ยินเสียงไม่ยิ่งร้องเพลง บ่ร้องจังได๋อีเนียดกาแฟตัวนั้น
ว่ามันเขาในบ้าน
ออกมาแล้วสวนให้กูดูให้
อาจารย์พี่ไปพี่อย่าบังไฟ
แต่ว่าล่มอวยอยู่พี่เด้
พี่ไปพี่
อดใจรอนะครับ
ขึ้นฮอดล่มบนมันสิอวยขึ้นแล้ว
ปิดโตจังหวะแรกดีมากๆ
ไปจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย ว่าท่านเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย หายเลย
200 กับ 30 คะแนนผ่านไป
พูดอ่ะ มาโพดแท้
ดาบมันยังบ่ทัน
<laughs> 200กว่าแล้ว
นะบ่ทันเวียดพ่อเฮาเห็นอยู่
ปาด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  โอ้หายแล้วพี่น้อง กล้องเขาเจ้าเล่งอยู่เด้อ
250ผ่านไป อย่าเพิ่ง เฮ้ย มัน400คอยโพมันก็บ่ผิดดอกมันจะมันโพ
ไปเลยพี่น้อง
แมน
ไปใช้แล้ว หายเลย
290ผ่านไป เอาออกมาบาดออกมาโลกออกมาโลด หาโลด เก่งบ่พ่อต้องมาน้ำนะครับ นกตัวนั้นนกตัวแม่
หายเลย
โอ้ยเดี๋ยวเห็นอุปุอยู่เนาะ เอาทุกคนเบิ่งซอยกันนำเด้อนะครับหวังว่าจะออกมาดำๆเนี่ย ทุก ตากล้องถอดตาเปล่าทุกคนมา หันหลังใส่กันโลดบาด
หายพี่น้อง
350
บ่ทันพ่ออยู่ มัน
ผ่านไป
จีฟ้ามันบังเลย
ออกมาโลดบาดออกมาออกมา ออกมาเลยบ่ต้องอาย
ใส่
เร็ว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 
ใส่
พี่อยู่พี่
ใช่
เออ
ใช่
นี่เขา
ใช่
ไฟไปสี่ไปทั้งพุ่น
โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะอีหลีอีหลี
บางทีบางทีพูดเห็นโดนเลี้ยวนะครับ
โอ้อีหลีพุ่นพุ่นพุ่น
ล่องใจพี่น้อง
ป้า
หางดำเหมือนเดิม380ผ่านไป
โอ้
โอ้
มาคักมาแน่แท้ ป้าดอีหลี
นี่นะครับนี่นะครับ
พุ่นอ่ะ
ไปไม่สูงนะครับไปไม่สูงเลย
โอ้
ต่ำลงมา
เห็นพี่น้องเห็นบ่หาย
395
โอ้
เฮ้ยมันหมานนะครับนี่ก้อนดำผมบอกแล้วว่ามันจะออกมาจากก้อนดำนะครับมันเชื่อบอดอกคูณ
โอ้395พี่น้องมาพอดมาเหลียเถอะ
ดีที่ภาค
ฮะ
คะแนนออกมาแล้วครับ
300
395 คะแนน
ขอเสียงปรบมือให้ทีมงานด้วยครับ
โอ้สวดสวดนะครับ